สถานการณ์ชายแดนบริเวณช่องอานม้ากำลังร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆหลังมีรายงานว่ากำลังทหารกัมพูชาได้ซุ่มกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไว้ในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ที่ซ่อนเร้นได้ยากต่อการตรวจสอบ โดยมีการพูดถึงฐานทัพลับ2แห่งที่ถูกใช้เป็นจุดตั้งรับและเตรียมโจมตีหากเกิดการปะทะขึ้นจริง ความเคลื่อนไหวนี้สร้างแรงกดดันให้ฝ่ายไทยต้องเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางบกการใช้โดรนตรวจจับและการข่าวจากชาวบ้านชายแดนที่คอยแจ้งความผิดปกติให้เจ้าหน้าที่รับทราบทันที ภูมิประเทศบริเวณช่องอานม้าเป็นป่าเขาสูงและมีเส้นทางลัดเลาะหลายเส้น ซึ่งเหมาะแก่การซ่อนกำลังและอาวุธหนัก ทำให้หากเกิดการเผชิญหน้าขึ้นมา ฝ่ายที่ครองพื้นที่ได้ก่อนจะมีความได้เปรียบอย่างมากทั้งเชิงยุทธวิธีและจิตวิทยากองทัพไทยเองไม่ประมาทมีคำสั่งเสริมกำลังในแนวชายแดนและสร้างความพร้อมทางด้านอาวุธ การสนับสนุนทางอากาศรวมถึงการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย พลเรือนในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับคำแนะนำให้เตรียมพร้อมกรณีต้องอพยพฉุกเฉิน โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ใกล้แนวป่าและเส้นทางหลักที่อาจกลายเป็นจุดผ่านของกำลังทหารข่าวการซุ่มกำลังของกัมพูชาทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงเจตนาที่แท้จริง ว่าต้องการเพียงการแสดงศักยภาพทางทหารเพื่อกดดันไทย หรือมีเป้าหมายแอบแฝงในเชิงการเมืองและการเจรจาที่รอเวลาเปิดเผย ความตึงเครียดครั้งนี้ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจชายแดน เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าเริ่มวิตกว่าการค้าขายข้ามแดนอาจหยุดชะงัก ชาวบ้านบางส่วนเล่าว่าบรรยากาศไม่เหมือนเดิมความเงียบสงัดปกคลุมตลาดชายแดนและมีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาตรวจตราบ่อยครั้ง ความไม่แน่นอนเช่นนี้อาจสร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นและบังคับให้ผู้คนหาทางเลือกอื่นในการทำมาหากิน ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเชื่อว่ากัมพูชากำลังทดสอบขอบเขตการตอบสนองของไทย หากไทยตอบสนองด้วยการแสดงกำลังเชิงรุก ก็อาจนำไปสู่การปะทะโดยไม่ตั้งใจแต่หากไทยเลือกแนวทางการเจรจาและใช้การข่าวกรองอย่างรอบคอบ ก็อาจสามารถสกัดแผนการและลดความเสี่ยงได้ ประวัติศาสตร์ช่องอานม้าเคยเป็นจุดปะทะมาแล้วหลายครั้งในอดีต และทุกครั้งต่างชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของภูมิภาคนี้ การควบคุมพื้นที่จุดเดียวสามารถเปลี่ยนสมดุลของทั้งแนวชายแดนได้ในพริบตา การซุ่มกำลังสองฐานที่ถูกกล่าวถึงจึงไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาแต่เป็นสัญญาณอันตรายที่อาจบ่งบอกว่าความขัดแย้งกำลังเข้าสู่จุดเสี่ยงที่ยากจะควบคุม หากไม่มีมาตรการทางการทูตหรือความร่วมมือระหว่างประเทศเข้ามาช่วยประคับประคอง อนาคตของพื้นที่นี้อาจต้องเผชิญกับเหตุปะทะที่รุนแรงและยืดเยื้อ การติดตามอย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งจำเป็นทั้งต่อหน่วยงานรัฐและสังคมโดยรวมเพราะทุกการเคลื่อนไหวอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมรภูมิที่เปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค